มามามาแล้วครับ กับช่วงฮิตโดนใจวัยรุ่นอย่างช่วงปฏิบัติการรัก คราวนี้มาอยู่กันที่โรงเรียนขนาดใหญ่ ความประพฤติเยี่ยม เรียนเจ๋ง เก่งทั้งบูและบุญ รับรองว่าน้องๆจะแก้เกมรักของเราได้เข้าขั้นเทพเลยทีเดียว ถ้าไม่เชื่อไปพบกับน้องๆและพิธีกรของเราเลยครับ
สวัสดีครับ เอาละครับวันนี้นะฮะคุณผู้ชมทางบ้านเราได้บุกนะครับมาถึงโรงเรียนที่มีน้องๆน่ารักเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม
น้องๆครับโรงเรียนชื่ออะไรครับ
นี่แค่เริ่มต้น warm up นะคะเสียงยังเสียงดังฟังชัดขนาดนี้นะคะเรียกได้ว่าพร้อมกันแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นค่ะโจทย์รักของเราในวันนี้นะคะโดนใจน้องๆหลายคนเลย
ถูกครับ มันคืออะไรครับพี่น้องครับ
ระหว่างรักแท้ต้องแย่งชิงหรือว่ารักจริงต้องเสียสละแบบไหนจะโดนใจน้องๆมากกว่ากันค่ะ
แต่พี่ว่าถ้าเกิดให้ดีเนี่ยนะฮะควรจะไปได้เขาเรียกว่าเดินสายกลางนะครับ
ยังไงคะ
เราชอบสาวคนไหนเนี่ยเราก็ไปแย่งชิงเข้ามา
อ่าแล้วเวลาพี่ภูมิ
แล้วเราก็เสียสละแฟนของเราให้ผู้ชายคนอื่นเข้าไป เอาละตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสองทีมดีกว่านะครับที่จะขึ้นมาโต้วาทีด้วยกันนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
เริ่มจากทีมฝั่งนี้นะฮะเป็นทีมหนุ่มล้วนๆนะครับทีมชื่ออะไรครับ
มาถึงทีมสุภาพสตรีกันบ้างนะคะพี่ภูมิ
ครับ
เอาละครับตอนนี้กัปตันทีมทั้งสองทีมขึ้นมาเปิดแผ่นป้ายนะครับอ่าปรบมือกับกัปตันทีมเราด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ เลือกกันได้เลย อยากได้ทีมไหนเลือกได้เลยค่ะ
อ้าวสามสองหนึ่งไปครับ
นี
ครับ
่
ได้แล้วนะคะ
เด็กหล่อไม่ตอแหลนะครับวันนี้ได้หัวข้อแย่งชิงครับ
ค่ะ ส่วนตะละตะตะตะละล่านะคะได้หัวข้อ รักจริงต้องเสียสละค่ะ
เราได้เวลาน้องๆเขานะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อไปร่วม brainstorm กันพร้อมไหมครับ
ได้
เห็นความพร้อมของแต่ละทีมแล้วต้องบอกว่าความสามารถอย่างเดียวไม่พอ ต้องพกความกล้ามาด้วยแม่กล้าทำขนาดนี้กล้าเต้นท่าอย่างนี้ให้ไปเลยเต็มสิบครับ
กลุ่มเราอะยอมเสียสละค่ะ เพราะว่าไม่ชอบการแย่งชิง
ค่ะ
ไม่ชอบแย่งของชาวบ้านเขาอะค่ะ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะไปจากเราแล้วเราดีไม่พอเราก็ยอมเสียสละที่จะให้เขาไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าค่ะ
โอ้โหประมาณนางเอกละครน้ำเน่าอะไรแบบนี้เลยนะคะเนี่ยให้เรียกคะแนนจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ก็เชียร์เชียร์เสียสละด้วยนะคะ
หัวข้อรักแท้ต้องแย่งชิงเนี่ยลำบากใจไหม
โอ้ยมาอย่างง่ายอย่างง่ายอ่ะ
ไอเดียเนี่ยห้าข้อนี่คิดเองกี่ข้อครับ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งพอ
แล้ววันนี้หนักใจไหมครับกับทีมสาวๆข้างหลังเราเนี่ย หนักใจไหมครับ
เฉยเฉยเฉยๆช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะน้องๆพร้อมไหมคะ
แหมพร้อมแล้วร่วมพลังกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
เด็กหล่อไม่ตอแหลเฮ้ย
ตอนนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคนที่คอยช่วยแก้ไขปัญหารักของน้องๆวัยรุ่นค่ะคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์นั่นเองค่ะ วันนี้เห็นน้องๆทั้งสองทีมโอ้โหเขา active กันมากๆแล้วก็เต็มที่กันเลย
แสดงว่าจะแย่งชิงใช่ไหม
อ่า
หรือเสียสละก็ไม่ทราบนะ
เขาไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมไหนจะขึ้นมา present ก่อน ครับ
เสียสละจริงๆเลยสุภาพบุรุษ
เสียสละนะครับให้เกียรติทีมผู้หญิง present ก่อนครับปรบมือทีมสาวๆด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
การเสียสละให้เขาไปเนี่ยจะทำให้ดีกว่าเวลาแบบเราไม่ต้องแย่งชิงใครเขามาเราแบบได้มาด้วยใจอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าแบบเขาต้องการที่จะไปจากเราแล้วก็ เออนะถ้าเขาดีกว่าแล้วก็เสียสละให้เขาไปคนเราอะนะคะการแย่งชิงมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกค่ะมันทำให้แบบหลายๆคนเสียใจทุกคนที่มีแฟนอย่างเงี้ยแบบถูกแย่งชิงไปเนี่ยช้ำค่ะอย่างเดียวเลยช้ำค่ะ
ถ้าไปแย่งคนอื่นเข้ามามันจะบาปนะคะและกลุ่มของดิฉันนะคะ ไม่ชอบแย่งชิงของใครเพราะเราคือผู้หญิงสวยเลือกได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆขึ้นมา present พี่หายใจขนจมูกไม่ทันกระดิกก็เสร็จกันแล้ว ข้อมูลแน่นแต่ว่า present น้อย
อ่า
ต้องดูของพี่ก่อน
นี่
สุดยอดนะครับ
รออยู่ค่ะรออยู่
อ้าวปรบมือดังๆด้วยนะครับเด็กหล่อแต่ไม่ตอแหลครับ
คือเวลาเรารักใครสักคนเราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาใช่ไหมครับสิ่งที่ดีที่สุดกับเขาที่เราจะให้นั่นก็คือตัวของเราเองนี่แหละครับเราถึงต้องแย่งเพื่อให้ตัวที่ดีที่สุดกับเราครับผม
ข้อสองเออ
ตกลงสั้นหรือยาว
เราต้องแย่ง ผู้หญิงนะครับกับผู้ชายคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาสวยจริงมันก็ต้องมีคนมาจีบเยอะจริงไหมครับ งั้นแสดงว่ามันต้องแย่งนะครับมันต้องแย่งครับมันต้องแย่ง
ผมว่าผู้หญิงเขาคงคิดว่ามีผู้ชายมาแย่งกันหลายๆคนจะดีกว่าครับเพราะจะได้เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าครับ ถ้าไม่แย่งเนี่ยเราก็ไม่มีสปิริตนะครับ
คนเรามันต้องสร้างรสชาติให้ชีวิตครับรสชาติชีวิตอย่างหนึ่งก็คือการแย่งผู้หญิงนั่นเองครับ
มันสปิริตผู้ชายไงใช่ไหมใช่ไหมครับสาวๆที่เราชอบถ้ามันสวยๆจริงๆเนี่ยมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วพี่โน้ต
อ่า
เอาละครับตอนนี้นะฮะ
ถามความคิดของน้องๆที่นั่งฟังอยู่ดีกว่านะครับว่าคิดไงบ้างนะฮะ
เราชอบแนวคิดของใครมากกว่ากัน การเสียสละหรือว่าการแย่งชิงครับ
เสียสละครับ
เสียสละครับ มีคนเข้ามาพยายามจะแย่งเข้าไปเนี่ยเราจะแย่งชิงเพื่อคนที่เรารักหรือเราจะเสียสละปล่อยเข้าไป
แย่งครับ
โอ้โห โอเคโอเคที่ถามต่อทั้งทั้งที่เรารู้ว่าผู้ชายคนหนึ่ง ดีกว่าเราและเรารักผู้หญิงคนนั้น จะยังแย่งอยู่หรือจะเสียสละ
แย่งครับ
โอเค ทำไมครับ
ผมขาดเขาไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรายอมต่อสู้เพื่อเขาไหมหรือเราจะยอมเสียสละให้เขาไป
เสียสละให้เขาไปค่ะ
เสียสละให้เขาไปอะฮะใครเห็นด้วยใครชอบการเสียสละไหนยกมือขึ้นหน่อยสิ ใครชอบการแย่งชิงไหนยกมือขึ้นหน่อยสิ
อย่างนี้ต้องให้กูรูผู้รู้จริงของเรานะคะเป็นผู้เฉลยคำตอบในเรื่องนี้ค่ะว่าระหว่างรักแท้ต้องแย่งชิงกับรักจริงต้องเสียสละเป็นอย่างไรค่ะ
ครับผม
ฟังฝ่ายชายบอกว่าแย่งชิงเนี่ยเสียงดุเดือดรุนแรงมากเลยนะครับซึ่งก็ความจริงแล้วมองมองก็ก็น่าจะดีนะว่าเป็นผู้ชายนั้นต้องทำอะไรต้องต่อสู้มาให้ได้ใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ น้องพูดเสียงอ่อนเสียงหวานว่าน้องจะต้องเสียสละให้ได้ แต่ผมอยากจะถามน้องจริงๆนะครับทั้งน้องชายและน้องหญิงเนี่ยไอ้ที่ตอบเนี่ยตอบในสิ่งที่ควรจะเป็นหรือสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่ในขณะนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมเราลองมานั่งมองนะในความเป็นจริงนะครับที่ผู้ชายต่อยกันแย่งแฟนเนี่ยเยอะไหมครับ มันน้อยลงนะครับกับสมัยก่อน ฝ่ายสาวๆครับตบกันแย่งแฟนเยอะขึ้นไหมครับ เยอะขึ้นครับเขายอมรับเลยนะครับว่าสาวๆในนี้ต่อสู้นะครับไอ้ที่กี้บอกเสียสละนั่นน่ะ ตอบตามความจำใจ นะครับถามว่าทำไมครับทำการสถิติออกมาผู้ชายร้อยคนซึ่งเห็นแล้วตกใจมากเขาบอกผู้ชายสามสิบคนรักผู้ชาย
อืม
ผู้ชายอีกยี่สิบคนไปเป็นเมียของผู้ชายสามสิบคนนั้นซึ่งรักผู้ชาย ผู้ชายยี่สิบคนมีภรรยาไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผู้ชายนะครับอีกห้าคนบวชพระไปแล้ว ผู้ชายอีกห้าคนติดอยู่ในคุก
อืม
ผู้ชายอีกห้าคนเป็นเอดส์ ผู้ชายอีกสี่คนหมดสมรรถภาพทางเพศ เพราะฉะนั้นมันเหลือผู้ชายน้อยมากนะครับน้องๆผู้หญิงนะครับมีน้อยต้องใช้สอยประหยัดยังไงก็ต้องแข่งขัน แต่นั่นนั่นพูดให้ฟังสนุกสนุก
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเรื่องของการแย่งชิงและเรื่องของการเสียสละเป็นอยู่ตรงนี้ครับ ว่าอย่าใช้คำว่าแย่งชิงเพราะแย่งชิงคือไปแย่งของใครเข้ามามีใครเขายอมไหม ไม่ยอมแต่แข่งขันได้ไหมเสนอตัวแข่งขันถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอย่างตรงตรงไปตรงมาแล้วคือแต่งงานเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นไม่ควรจะแย่งเขาจริงไหมเพราะแย่งเขาก็ต้องต่อสู้แต่ถ้าเกิดเราไปรักใครเขายังรักกันอยู่เนี่ยเรามีสิทธิ์จะแข่งขันไหม มีสิทธิ์ไหมครับ มาเรียนหนังสือนะครับมีใครยอมไหมเอาเออเองที่หนึ่งไปก่อนฉันยอมเป็นที่สองมีไหมครับ ไม่มีถ้าชิงได้จะชิงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแข่งขันนะครับแต่อย่าไปแย่งชิงใครนะครับแข่งขันไว้เพราะว่าไม่งั้นชีวิตเรามันก็แข่งขันนี่นะครับ
เอาละครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อครับชูรักชูรสครับผม
สักครู่เดียวค่ะ
รักคืออะไร